สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแป้งกับหน่วยหนูรักความเป็นไทยค่ะ กับกิจกรรมเล่านิทาน วันนี้คุณครูแป้งมีนิทานมาฝากให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องงานวัด เรื่องคณะนักวิชาการพัฒนาชุดหนังสือ ภาพ กฤษณะกาญจนาภา วชิราวัณทับเสือ วันนี้มีงานวัด อาจะพาไปเที่ยว เด็กๆดีใจ กะทิใส่ชุดสีชมพูแป๋น มีนาใส่เสื้อสีเขียวอี ชีวาใส่กระโปรงสีแดงแจ๋ พาทีสะพายเป้สีส้มแจ๊ด อาพาไปปาลูกโป่ง ชีวาปาลูกโป่งได้ตุ๊กตาสีแดง พาทีปาลูกโป่งได้ตุ๊กตาสีส้ม อาพาไปเล่นบิงโก มีนาเล่นบิงโกได้ตุ๊กตาสีเขียว อาพาไปขึ้นชิงช้ากะทิไม่อยากขึ้นชิงช้า กะทิอยากได้ลูกโป่งสีชมพู หิวแล้ว เด็กๆพาไปหาของกิน กะทิพาไปกินโรตีสายไหม สีชมพูแป๋น สีเขียวอี ชีวาพาไปกินขนมเค้ก สีแดงแจ๋ สีส้มแจ๊ด มีนาพาไปกินน้ำหวาน สีแดงแจ๋ เหลืองอ๋อย ม่วงอือ เขียวอี อาพากลับบ้าน ทุกคนปวดท้อง โอ๊ย จะไม่กินอีกแล้ว
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆกับนิทานเรื่องงานวัด เด็กๆดูเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมบันทึกลงในสมุดรักการอ่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ